ไม่เป็นไรชื่อเธอไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไร
คุณโจรกฤษณะรู้ไหม แหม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 หัวเราะหน้าดึงหัวเราะหน้าดึงเส้นออก
อุ้ย
พูดตายแล้ว
โอ้โห
มีเป่าด้วย
แม่อุ้ย
มึงนี่เป็นลิเกที่ร้ายกาจมาก
โอ้ เนี่ย
ก็หัวเราะขนาดนี้จะปล่อยไว้ทำไมล่ะ
พี่เกเรตอนแรกก็ไม่คิดอะไรแล้ว
ตายแล้ว
ทำไม
มาพุทตั้งเป่า
ก็หัวเราะขนาดนี้จะเอาไว้ทำไมอ่ะ
เล่นลิเกมาเล่นลิเกมา
ทำไมแป้ง
เพิ่งจะเจอพระเอกดึงเส้นกูซะแล้ว
เป่าด้วย
นี่ไม่ใช่คางคกดึงเส้นเมาซะแล้ว
ไม่ได้เส้นเมา
ได้ไร
นี่มาขวางหน้าฉันไว้ทำไมนี่เดินนะหัดดูทางซะบ้างนะฉันได้เดินมาเนี่ยฉันเดินมาคนเดียวก็น่าจะเห็นกันบ้างนี่เดินกันมาทั้งสามคนสามตาทำไมไม่มองกันบ้างเลยว่าฉันได้กำลังเดินมาข้างหน้านี่รู้หรือเปล่าฉันรีบ
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ
มากเลย
เอาหยุด
้ย เด็ดถีบเด็ดถีบ
พูดเสร็จแล้ว
นี่ยังไม่ถีบนะ
พูดเสร็จแล้ว
ทำไม
ส่ง Messenger ใส่หมูทุบฉันบอกพี่ด้วย
มีที่ไหนเล่า
คนที่ไหนใส่หมูทุบ
ว่าคนบ้านนอกนี่เลยเรียกเลยคนบ้านนอกพูดจาของบ้างไม่ของบ้างก็อย่าว่าผม
ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
เอาละตอนเนี้ยโจ๊กมึงตายแน่
ก็มีตะบูด้วย
ถ้า พระเอกเล่นแบบนี้
สมองกูต้องแล่นเรื่อยๆเนี่ย
นี่เป็นโจรเหรอชื่อว่าขุนโจรกฤษณะเหรอ อ๋อนี่ฉันจะบอกให้นะ ถ้าเกิดว่าพวกเธอเนี่ยรู้จักชื่อฉันรู้จักว่าฉันเป็นลูกใครพวกคุณน่ะจะหนาว
ทำไม อ่าฮะ
จ้าแม่จะสร้างโรงงานน้ำแข็งเหรอจ้า
กูบอกให้พูดให้พูด
หนาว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 
ไม่ทันมันนะที่มันไวกว่า
ฉันจะบอกให้
ทำไม
ฉันเองมีชื่อว่านอสอนางสาว
อุ้ย
ปานันลูกสาวของคุณหญิงหนักพิงนังนัก
อุ้ยตายไว้ อุ้ยตายไว้เฮ้ยอุ้ยตายไว้ผี
นี่ ตาย